พาน้องเข้าห้องผ่าตัดกันนะครับ ไปเตรียมตัดกัน วันนี้สวมบทเป็นนายแพทย์ห้องผ่าตัดอีกหนึ่งวัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่องอาร์มโน Channel นะครับ ก็ฝนตกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ต้นออมนาคนะครับ ของผมนะครับนี่ใบใหญ่มากนะครับ ก็ได้แตกยอดออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับ นี่นะฮะยอดของเขา มี เอ่อ ตาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ นี่มีหน่อของเขานะครับ มีหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ จากที่ตาเลยก็ตัดขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือต้นของเขาเนี่ยพับลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา นำเขาไปตัดขยายพันธุ์กัน นะครับ นี่ ฟอร์มใบสวยมากนะครับ ใบ ดูรากนะครับทะลุลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไป พาน้องเข้าห้องผ่าตัดกันนะครับ ไปเตรียมตัดกัน วันนี้สวมบทเป็นนายแพทย์ห้องผ่าตัดอีกหนึ่งวัน ไปกันเลย สิ่งแรกที่จะ ต้องทำความสะอาดนะครับ ก็คือใบมีดนะครับ จะใช้ แอลกอฮอล์นะครับ ฉีดพ่นลงไป นี่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำการผ่าตัดกันได้เลย ตัดกิ่งของเขา การตัดก็ตัดได้เฉียงๆนะครับ ผมจะใช้เอ่อ ตั้งแต่ ช่วงนี้นะครับ ได้มาแบบนี้ นะฮะได้มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทาปูน ทาปูนแดงนะครับ อันนี้ก็ ตัด เหมือนกันนะครับ ให้ได้ประมาณนี้ เขาจะมีหน่อออกมาแล้วนะครับ นี่ จากนั้นก็ทาปูน ทาปูนนะครับตั้งไว้ให้แห้ง นี่ เดี๋ยวตั้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็ นำมาปลูกในวัสดุปลูกได้เลย โอเคครับก็อันนี้วัสดุที่จะใช้ก็คือขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้กระถางแพงนะครับผมใช้เป็นแก้วพลาสติกนะครับเป็นแก้วน้ำนะครับ มาเจาะรูนะครับ ก็ปลูกก็ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆทั่วไป ก็จะ นี่นะครับบีบน้ำออกนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ก็ วางต้นของเขาแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทุกต้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้เลยทำแบบนี้ทุกๆต้นนะครับ ก็ เสร็จนะครับนำไปไว้ใน พื้นที่แดดรำไรนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวก็ จะ แตกรากแตกใบขึ้นมานะครับหรือว่าจะ นำไปอบก็ได้นะครับไปอบใส่ถุงนะครับส่วนอันอันนี้นะครับผมก็จะนำไปอบใส่ถุงนะครับเพราะว่า ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสองสัปดาห์เนี่ยนะครับก็ก็จะ แตกหน่อแตกรากออกมานะครับก็จริงๆแล้วเขาก็เริ่มมีหน่อมีรากออกมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหม นี่ นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วไม่ต้องไปอบก็ได้นะครับแต่ผมจะลองเอาไปอบดูนะครับเพื่อ เร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอาร์มโน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ